กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้พบผม Shades SPD นะครับวันนี้นะครับเรามาเล่นอะไรกันดีกว่านะครับเพราะว่ามันมีรถที่มานะฮะคือมันน่ารักมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นอย่างเงี้ยมันก็เอ่อเล่นเล่นได้นะครับแต่ว่าเอาไปแข่งมันไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันนะฮะว่ารถคลาส B เนี่ยมันจะชนะรถคลาส A ได้หรือเปล่านะครับแล้วสัตว์เลี้ยงนะครับที่ตัวนี้เลยนะครับก็วันนี้ก็ไปอัปเดตมาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะทำไม เมื่อกี้ทุกคนเห็นลูกมันลอยได้ปะ มันมันขึ้นก้อนเมฆหรือว่าไงวะ <laughs> นะครับนี่สัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยหลังจากที่เรารีวิวไปแล้วนะครับเราก็ไปดูอันดับเนาะสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับเป็นอันดับที่สองเลยก็ว่าได้นะครับก็อันดับที่หนึ่งนะนิวบอร์นะครับอันดับที่สองเนี่ยตัวนี้เลยนะฮะ Magic Lion อันดับที่สาม Black Impermanence นะครับก็จะเป็นสามสายนะครับก็คือเป็นตัวท็อปเลยนะครับตัวแรกนะฮะนิวาเนี่ยก็จะเป็นตัวสายความเร็วช่วงต้นนะครับตัวที่สองเนี่ย Magic Lion เนี่ยก็จะเป็นเหมือนโมเย่นะครับสายที่บอกว่า ใช้เอาไปเล่น City Speed หรือว่าด่านทั่วๆไปหรือใครไม่มี Black Impermanence นะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับส่วน Black Impermanence นะครับก็จะเป็นสายที่ Landing and Flying นะครับก็ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะมาแทนได้นะครับโอ้โหโคตรเท่นะฮะ โคตรสวยนะครับไปเดี๋ยวเราใช้ตัวนี้กันนะครับก็ แต่ว่าเราก็ใช้รถคลาส B เล่นนะครับ เอ่อเล่นด่านนี้แล้วกันนะครับเล่นด่านที่ ไม่ต้องเอาไปลง rank นะครับเพราะว่าลง rank เนี่ยมันค่อนข้างที่จะตึงนะช่วงนี้เพราะว่า เขาทำการรวมเซิร์ฟก็อาจจะได้เห็นแบบว่าพวกไต้หวันหรือว่าเวียดนามเนี่ยเขาเล่นกันเก่งๆเนาะ แต่ว่าทางด้านของแมตช์ทั่วไปเนี่ยก็ตึงๆเหมือนกันเดี๋ยวต้องมาดูกันนะว่ารถคลาส B เนี่ยมันสามารถที่จะ เอาชนะรถคลาส A ได้บางคนหรือเปล่านี่นะฮะรถคลาส B นะครับแล้วก็ชุดใหม่นะสำหรับกิจกรรมนะครับสำหรับใครที่ on ช่วงเวลาแถวนี้นะครับก็คือตั้งแต่วันที่ยี่สิบกว่านี่แหละแล้วก็มันก็จะแจกชุดนะฮะแจกสัตว์เลี้ยงเออไม่ใช่แจกสัตว์เลี้ยงแจกรถเออนะครับ ไม่ได้เปิดเสียง โอ้ย เฮ้ย โอ้ย รถมันทรงทรงมันเล็กนะครับ จะขับยากนิดนึงนะ ขับยากดิขับยาก โอ้ย สัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็ ดีเลยนะครับ ว้า โอ้ย โอ้ย โอเค เวลาก็ไม่ต่างอะไรกับรถคลาส A มากนะครับนะครับ เรามาอยู่ในด่านที่เอ่อไม่ได้ยากมากนะครับ โอ้ย เออ มาดิ มาดิ skill ติด ไป โอ้โห แดงบุญไม่ได้ ไม่เป็นไรนะครับ โอ้ ติดใจสัตว์เลี้ยงตัวนี้มากเลย คือ มัน ติดแทบตลอดเลยนะ ดูดิ เราสามารถแก้เกมอะไรได้พวกนี้ วะ ยี่สิบเจ็ดนะครับ ถ้าเล่นดีๆกว่านี้ก็อาจจะยี่สิบหกได้อยู่นะครับ เข้ากับรถคลาส A บางคันเลยนะ มาครับ เรา โอ้โห มีรถคลาส T มาด้วยนะ จะสู้ได้หรือเปล่านะครับ เรามาดูกัน ผมคิดว่าสู้ได้แน่นอน ด้วยจากประสบการณ์ที่สั่งสมมานะครับ ไปฮะ โอ้โห รอด้วย รอด้วย เอาเอาชน เฮ้ยเฮ้ยแซงแล้วครับที แซงแซง โอ้ตรงทางยาวนี่สู้ไม่ได้แน่นอน ไม่เป็นไร โอ้โหแรงบูทไม่ติดอีก เนี่ยถ้าทางแบบเนี้ยตามได้ พลาดสักหน่อยเถอะนะ โอ้โห เขาไม่พลาดเลยอ่ะทุกคน เว้ยแต่ว่าตามได้อยู่หูสามหกเลยนะ สามหกเลยนะครับ ด่านนี้อ่าสกายวอล์กเกอร์มา สู้ได้ สู้ได้เช่นเคยนะครับ เราก็เบียดไปสิ โอ้ย เออ โอ้โหเกือบดีอยู่แล้ว รอด้วย ไม่ต้องรีบไปหนุ่ม เออ เลิก <laughs> มาด่าน Dragon Gate นะครับ ต้องเอาที่หนึ่งมาให้ได้นะ แข่งกับ Skywalker เบียด Skywalker ไป เบียดไป เอาดิ ออกโค้งกว้างไปหน่อยนะ เมื่อกี้ เบียด เบียดไปดิ เอาดิ โค้งในอะครับ เอาดิ เฮ้ยเฮ้ยรถไหล โอ้ จบเลย โอ้ย เกือบ โอ้ ตามไม่ทันเลยเนี่ย พลาดทีเดียว เฮ้ยเฮ้ยเขาพลาด เขาพลาด เขาพลาด เอ้ย เรามาดูโค้งสุดท้ายละกัน โอ้สามร้อยสิบเจ็ด โอ้ รถมันชอบไหลตรงนี้อ่ะ เศร้าเลย เออ นะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ <laughs> น้องแดงตัวนี้นะครับ ถือว่าเอามาเล่นๆได้นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำว่าเอามาเล่นนะ ถ้าเกิดว่าลงแรงทั่วไปหรือ เล่นเนี่ย คือเอารถ A มาดีกว่านะครับ อันนี้เป็นคอนเทนต์เฉยๆนะครับก็ส่วนนี้ผม Shades SPD นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับ สอบ